รถสมัยนี้นะครับต้องเป็นได้มากกว่าแค่ยานพาหนะแล้วนะครับ อย่างคันนี้ BYD T สาม นะครับเป็นรถตู้เชิงพาณิชย์ขนาดเล็กของทาง BYD นะครับซึ่งจุดเด่นของเขาก็คือเป็นรถตู้ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เจ้าของรถที่เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก สามารถที่จะขนของขึ้นรถและนำไปค้าขายในที่ต่างๆได้เลย ประหยัดพลังงานประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังรักโลกอีกด้วยนะครับ ซึ่งคันนี้เขานำมาดัดแปลงเป็นร้านทำเล็บที่ชื่อว่า Nail Studio by Machi นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขาตกแต่งรถคันนี้เขาใช้ประโยชน์จากพื้นที่ใช้สอยของรถคันนี้อย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวพามาดูนะครับสำหรับเจ้าสเปคของ BYD T สาม คันนี้นะครับ ซึ่งคันนี้ได้รับการตกแต่งนะครับให้เป็นรถที่สามารถเข้ามาจอดในตลาดนัดแบบนี้นะแล้วก็เปิดท้ายเปิด background นะฮะทำธุรกิจของแต่ละคนได้เลยนะครับ อย่างอันนี้ตกแต่งออกมาเป็น Nail Studio by Machi เขาก็ตกแต่งสติกเกอร์สวยงามนะครับรอบคันรถนะครับ และอันนี้นะครับก็เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เขาขนมาด้วยรถตู้ BYD T สาม นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีตั้งแต่พวกอุปกรณ์เล็กๆนะครับ อย่าง พวกสีทำเล็บต่างๆนะครับ แล้วก็เครื่องอบสีเล็บนะฮะ อันนี้ช่วยผมได้นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยคุ้นเคยกับวงการนี้เท่าไหร่นะครับ มาดูร้านเขาอ่าอันนี้ก็เป็นแบบของเล็บให้เลือกนะครับ อันนี้ก็ใช้ไฟนะครับออกมาจากตัวรถอย่างที่ผมบอกนะ อันเนี้ยหลอดไฟเห็นไหม ต่อออกมานะฮะ ข้อดีของการใช้ไฟจากเจ้ารถไฟฟ้า นะครับ ก็คือทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ต้องเสียค่าไฟด้วยนะ อ่านี่ผมถามเขาบอกว่าค่าไฟเนี่ยโดยทั่วๆไปถ้าเกิดร้านที่ต่อต่อไฟมาใช้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ ถูกผิดยังไงแล้วแต่ที่นะ อันนี้ ก็แนะนำกันได้นะครับ แต่ว่าสำหรับ ร้านนี้นะครับเขาบอกว่าพอไม่ต้องใช้ไฟจากทางตลาดนะครับ สามารถต่อไฟออกมาจากตัวรถไฟฟ้าได้เลยเนี่ย ก็ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายไป ได้มากเลยทีเดียวนะครับ ลดต้นทุนได้นะครับ นี่ต่อมามีทั้งตัวไฟที่เห็นนะครับ มีพัดลมตัวนี้ นะฮะอ่าเดี๋ยวพาไปดูชัดๆนะครับว่า เขาต่อแบบ ออกมาอย่างนี้จริงๆเนี่ยปลั๊กตัวนี้ นะครับ เดินสายปลั๊กออกมานะครับปึ๊บ เข้ามานะครับ ก็นี่คือ นี่คือตัวรถของเขานะครับ ก็ต่อออกมา อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูบรรยากาศในรถกันนะฮะ อ่ะบรรยากาศในรถตอนนี้นะครับ ก็ ที่รถเขาสตาร์ทเครื่องเอาไว้เลยนะครับ ติดเครื่องเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่มาถึงนะครับ เพื่อที่จะใช้งานเจ้าไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จากในตำแหน่งนี้ นะซึ่งเขาใช้วิธีต่ออุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีตัวแปลงไฟ หนึ่ง จุดนะครับ เพื่อเอาไปใช้งานในร้านทำเล็บของเขาที่อยู่ด้านนอกนะครับ เขาสตาร์ทรถไว้เลยนะครับ ทิ้งไว้ยาวๆนะฮะแบตเตอรี่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จ่ายไฟจากตรงนี้ออกไปที่ด้านนอกนะครับ คันนี้เป็นรูปแบบของผู้ประกอบการโดยตรงนะฮะ ก็สามารถที่จะ มีที่นั่งด้านหน้า สอง ที่นั่งนะครับ คนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ขนาดของแบตเตอรี่ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ จะทำให้ รถคันนี้สามารถใช้เป็นรถเชิงพาณิชย์ได้นะครับ เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เกินไปนะครับ มันก็จะทำให้น้ำหนักของรถมากจนเกินไปนะครับ การบรรจุสัมภาระด้านหลัง หรือการบรรจุของก็จะทำได้ไม่มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ออกแบบมาเป็นแบบ City Cycle หรือ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะวิ่งได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ซึ่งในการใช้งานจริงนะครับ ผู้ประกอบการสามารถขับไปได้ในพื้นที่ที่เป็น city เลยนะ อย่างตอนนี้อยู่ในกรุงเทพก็ไปได้ทั่วเลยในกรุงเทพมหานครนะครับ อยากจะไป ค้าขายที่ไหนเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี เล็กๆนะ สามารถขับคันนี้ชาร์จจากที่บ้านเต็มปุ๊บออกไปใช้งานได้ หนึ่ง วันเต็มนะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ไปชาร์จได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการคำนวณออกมาให้เป็นแบบ City Cycle ของเขานั่นเองนะครับ รูปแบบของการใช้งานรถคันนี้นะครับ เรื่องฟังก์ชันการขับขี่จริงๆไม่ได้เน้นมากมายในเรื่องของสเปคเหล่านี้นะครับ แต่ว่าเน้นไปที่การใช้งานจริงๆนะครับ เราจะเห็นพวงมาลัยของเขาก็ยังเป็นแบบธรรมดานะ อันนี้เป็นมัลติฟังก์ชันเล็กๆ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ เปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปุ่ม เลื่อนดูที่หน้าจอนะครับ ว่าแบตเตอรี่ลดไปเท่าไหร่อย่างไร มีคำนวณระยะทาง คำนวณอัตราการกินไฟได้นะครับ จากปุ่มตรงมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยด้านขวานี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ รูปแบบมีที่วางแก้วนะครับ ประตูเป็นแบบดึงธรรมดานะครับ ทุกอย่างเป็นรูปแบบที่แมนนวลที่สุด พุชสตาร์ทนะครับสำหรับคนขับนะครับ คันนี้เนี่ยให้ความรู้สึกเป็นรถใช้งานธรรมดานะครับ ถ้าปกติเราคุ้นเคยกับรถยนต์ไฟฟ้านะฮะ ก็รูปแบบของเกียร์สมัยใหม่มันก็จะมีทั้งการตกแต่งที่แบบหมุนแบบดึง ก็คุณดูสิ เขาใช้ตำแหน่งเกียร์เป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ให้ความรู้สึกก็คือดันหน้าเป็นถอยหลัง ดึงข้างหลังออกมาเป็นเกียร์ D drive นะครับ อันนี้เป็นช่องใส่เหรียญเล็กๆนะครับ อันนี้ปุ่ม parking นะครับ ก็คือเบรกมือออโต้นะครับ ตรงนี้ก็มีช่องชาร์จนะที่เราใช้งานกันอยู่นะครับ มีตัวปล่อยไฟออกมานะฮะ สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ว่าถ้าจะเปิดไฟก็เปิดไฟที่ ด้านหลังของรถนะครับ ก็สามารถเปิดได้ที่ด้านท้ายของตู้ จุของข้างหลังนะครับ มันมีที่วางแก้วสองช่องนะครับ ตรงนี้สองแล้วก็ด้านข้างเมื่อกี้อีกหนึ่งนะครับ อ่า ข้างหลังก็จะตีเป็นแบบ ตู้ทึบแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ที่วางแก้วด้านหน้ามีอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ สำหรับผู้โดยสารที่นั่งด้านข้างนะครับ ในเรื่องของความสะดวกสบายในห้องโดยสารไม่ใช่จุดเด่นของคันนี้ จุดเด่นของนี้อยู่ที่การใช้งานหนึ่งวัน การประหยัดพลังงานนะฮะ แล้วก็ความสะดวกสำหรับผู้ประกอบการนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเปิดเป็นพื้นที่ให้สำหรับขนของได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งนะครับ พื้นที่ด้านหลังมีความจุมากถึง สามพันแปดร้อย ลิตร รองรับน้ำหนักได้มากถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัมนะครับ ใส่ของได้แบบเป็นชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะ สำหรับในพื้นที่ห้องเก็บของตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ประกอบการต้องการจะค้าขายอะไรก็สามารถ create และใส่ของเข้าไปได้ในพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ อย่างคันนี้นะครับก็เอามาตกแต่งเป็นร้านทำเล็บนะครับ เขาก็ขนของนะฮะ โดยเอาของเนี่ยใส่ที่ด้านหลังนะฮะ เพราะว่าถ้า ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้านำขึ้นรถเก๋งหรือรถกระบะเนี่ยพวกของที่เป็นชิ้นสูงๆ พวกโต๊ะ พวกเก้าอี้เนี่ยคงจะใส่ลำบากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นรถตู้ที่เป็นรถตู้ไซส์เล็กแบบนี้เนี่ยเขาสามารถวางตั้งมาได้เลย นะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะฮะเขาก็เอาของเนี่ยขนออกมาที่ด้านนอกของรถนะครับ ก็เป็นผู้หญิงได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องมี อ่าไม่ได้มีของชิ้นหนักๆหรือว่ายังไงนะครับ ตรงนี้ก็ขนออกมาตั้งร้านภายนอกสำหรับ standby รอทำเล็บนะครับ ส่วนพื้นที่ใช้สอยด้านในที่อยู่ภายในตัวรถเนี่ยเขาก็ใช้เป็นรูปแบบของการจัดร้านด้วยนะครับ โดยการติดตั้งม่านส่วนหนึ่งนะสำหรับการเก็บของส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็จะจัดเป็นโซนให้ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกเล็บจากตรงนี้ได้ หรือ ลูกค้าที่ต้องการจะทำเล็บแบบเป็นเล็บเท้านะครับ ตรงนี้ก็จัดโซนมีโซฟามาวางไว้ และก็ทำเล็บจากในรถแบบนี้ได้เลย นะครับ
ส่วนมากจะเป็นขนของชิ้นใหญ่ รถก็สามารถแบบขนของชิ้นใหญ่ให้เราได้แบบยัดยัดเข้าไปเลย โดยสามารถแบบบางทีเราอาจจะรีบโดยไม่ได้จัดเรียงค่ะ วางโซฟาได้นะคะ โต๊ะทำเล็บได้สองโต๊ะด้วย แล้วก็เก้าอี้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวเลย อันนี้ก็แบบสะดวกสบายในการขนของมากๆค่ะ ถ้าเมื่อก่อนนี้ใช้รถขนของเองนะคะ ก็เติมน้ำมันอาทิตย์ละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน เลย ตอนนี้ก็อยู่ที่อาทิตย์ละประมาณ ห้าร้อย บาท ไม่จำเป็นต้องเติมทุกวันแบบ สอง วันครั้งหนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งก็ใช้งานได้ แล้วในระหว่างที่มาออกบูธอะค่ะ ก็ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เยอะมาก ลดไปแค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเองค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะ
เอาละครับก็มาสรุปในช่วงท้ายกันนะครับสำหรับ BYD T สาม นะครับก็ตอนนี้แบตเตอรี่ลดลงไป ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะจอดมาตั้งหลายชั่วโมงนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการสตาร์ทรถทิ้งไว้ พอเหนื่อยพอร้อนก็เข้ามานั่งพักแอร์เย็นๆในห้องโดยสารแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับผู้ประกอบการคนไหนที่สนใจนะครับรุ่นใหม่ๆผมว่าการเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายช่วยลดต้นทุนของคุณได้นะครับตอนซื้ออาจจะคิดคำนวณในหัวเยอะนะแต่ผมว่าถ้าใช้ไปในการใช้งานจริงเนี่ยมันสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของคุณได้นะไม่ต้องเสียค่าน้ำมันที่ราคาแพงๆนะครับและก็ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะครับนั่งแอร์เย็นๆได้ไม่ก่อให้เกิดมลพิษด้วยนะครับก็ลองดูนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ